สวัสดีค่ะ น้องปลายฝน
สวัสดีค่ะ
ไหนทำยังไง สวัสดีค่ะ คุณครูสอนยังไงคะ โอ้ <laughs> อ่ะวันนี้มีการบ้าน วันนี้มีการบ้านนะคะ
มีสีด้วย
น้องปลายฝนจะทำการบ้านค่ะ ปิ้วได้นั่นปิ้วได้นั่นอันนี้สีเมื่อวานใช่ไหม
ใช่
โอเค ต้องเขียนก่อนนะ
ของอันเดิมสวยน่ารักด้วยกระต่าย
อ่ะ
อันนี้มีตัว
นั่งบังพัดลมไหม
แต่หัวนะ
จ้าอันนี้ทำแล้วเหรอเนี่ยทำถึงไหนแล้วอ่ะ อ๋อ
อันนี้ต้องทำด้วยเหรอ
ไม่ทำก็ได้ค่ะแค่เป็นตัวอย่างเฉย
ๆแล้วยางลบอ่ะ ลบได้ไหม
ลบได้
แล้วมันจะออกไหม ออก ออกจริงไม่เชื่อแม่ ถ้าแม่ไม่เชื่อแม่ก็ลองดูสิ อันนี้ยังไม่ถึงไหนเลยนะ
จ้า ทำการบ้าน
อันนี้ยังไม่ได้ถึงไหนเลย
อันนี้คือการบ้านวันที่ 2
แต่ว่าเมื่อวานน้ำปั่นไม่มา น้ำปั่นเป็นไข้ได้ปั่นน้ำปั่นไม่อยากมา
น้ำปั่นไม่สบาย
เป็นไข้เป็นหวัดเหรอ
อ่ะถึงไหนแล้วคะอ่ะรีบทำนะคะ
แล้วทำไมน้ำปั่น
จะได้อาบน้ำฝนจะตกแล้วเนี่ย จับอย่างนั้นเหรอดินสอน่ะคุณครูสอนจับยังไงคะ
แม่ไหนเขียนสวยกว่าฮะ
อันนี้เปล่า
แม่หนูว่าอันนี้ดีกว่านะ
รีบทำเร็ว
ๆใกล้แล้ว แม่แต่ว่าอัน
เมียวเมียวเมียว
แม่
เมียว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 
แต่ว่าอันวงกลมแบบ
ไม่ได้เรียกเธอเรียกลูกเธอ เรียกลูกเธอค่ะเอาหน่องไปฝนไม่เอาแบบนั้นสิคะลูกอย่าทุบ น้องไปฝนคะ ทำการบ้านไปค่ะหนูนั่น
หนูไม่อยากให้หนูใหญ่มันมา หาหนูหนูเลี้ยงแมวน้อย
เมียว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  มานี่มาพาเฮงพารวยมานี่มา
พารวย
พาเฮงพารวยมานี่เร็ว
พาเฮงพารวยไหนอะพาเฮง
ฝนตกแล้วค่ะทำการบ้านเร็วๆไฟจะดับเดี๋ยวโบหินหุงเห็ดได้นี่
แล้วก็ระบายสีพวกนี้ก๊อกน้ำด้วยเหรอแม่
ใช่ทำอันนี้ให้เสร็จด้วย
แล้วน้ำมันต้องสีอะไร
สีฟ้าก็ได้
สีขาวก็ได้เหรอ หนูเคยเห็นน้ำกลายเป็นสีฟ้า แม่มันมีสีฟ้าไหมดูให้หนูหน่อย
มีค่ะมีรีบทำค่ะฝนตกแล้วเดี๋ยวไฟดับนะคะ นั่งทำดีๆสิคะลูก เออ
ไปโรงเรียนใหญ่วันแรก
วันแรกที่ไหนนี่วันที่3แล้วเนี่ย
วันที่1ไปโรงเรียนใหญ่วันแรกนะคะ เพิ่งเคยไปแต่ว่าไม่เคยไปเลย เหรอแม่
ค่ะ
ไม่เคยไปโรงเรียนใหญ่หลายวันแล้ว
โอ้ย
แม่แล้ววันนี้หนูเขียนไม่เป็นอ่ะมันช่วยยังไงอ่ะ
ก็ขีดลงเหมือนกันก็ขีดลงให้มันตรงแบบตัวนี้เห็นไหม เนี่ย ขีดลงข้างล่างให้ตรง
แล้วก็เขียนอะไร
ก็ไม่ต้องเขียนอะไรค่ะให้ตรงๆแบบนี้ก็พอให้ถึงเส้นดำตัวนี้เข้าใจไหมคะ โอเค
เขียนขีดขึ้นมา
บักเจ๊ง
แม่ขีดขึ้นมาหรือว่าขีดลง
ขีดลงค่ะลูกเพราะว่าเขาทำลูกศรชี้ลงแล้วก็ต้องขีดลง
เหรอคะ
ค่ะ
ไม่ใช่ขีดขึ้นบนหรอ
ไม่ค่ะ
แต่เมื่อวานขีดขึ้นบนหรอว่าล่าง
ใช่เมื่อ บนค่ะเพราะว่าเมื่อวานน่ะลูกศรชี้ขึ้นบนค่ะ
แต่ว่าเมื่อวานเป็นจรวด
อ่ะไปแล้วค่ะรีบทำเถอะค่ะ
แม่เมื่อวานมันเป็นจรวดมันก็เลยชี้ขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ก๊อกน้ำอ่ะมันไม่ เรียบได้แล้ว ได้แล้ว
โอเค ต่อไปก็ระบายสี
เอามาทับเอามาทับแม่เอามาทับเอามาทับแม่เอามาทับอันนั้นน่ะ โอ้เต็มเลยเต็มบ้านรกบ้านแม่ รกบ้านหมดแล้วนี่ คือมก มองไม่
ทำไมคุณครูให้ใช้สีเทียนล่ะ
อ้าวก็สี ถึงน้อยคนครูให้ใจพอ
ไปแล้วดินสอไปแล้ว
เอาดินสอกลับมาแม่ดินสอ
รีบระบายค่ะ
ให้ดิน เอาก๊อกน้ำดีกว่า แม่มันเหมือนมีฝุ่นเลยมันเหมือนสีมันแตก
ไม่เป็นไรค่ะ ระบายไปเลยนะคะ
มันจะไม่หักหรอ
ไม่หักค่ะ ไม่หัก
หักไม่ได้หรอก
ค่ะ
แต่ว่าสีของเด็กโตมันหักง่ายนะ
ค่ะ
หักแบบถ้าเราแหลมมันก็หักเลย
อืม
ตอนระบายอ่ะตอนมันโดนกระดาษอ่ะ หักเลยเพราะว่ามันเป็นพื้น
ค่ะ
แต่วันนี้คุณครูให้ระบายสีผู้หญิงกับผู้ชายนะ
<coughs> เหรอ
หนูไม่ได้ระบายผู้ชายเพราะว่าหนูเป็นผู้หญิง
ค่ะ
กล่อง ก๊อกมันตั้งสีนี้แหละ
<coughs>
ที่เปิดมันสีส้มเลยล่ะ
ค่ะ
แม่แต่สีเนี้ยมันล้างไม่ออกเหรอ ห้ามไปทาเล็บตัวเอง ห้ามเอาไปทาเล็บตัวเองนะคะเพื่อนๆ ปัดฝุ่นมันออกด้วยนะ
อืม นั่นน่ะมันโดนพื้นลูกหนูไม่ต้องลูบค่ะ เดี๋ยวแม่จะกวาดทีเดียวนะคะ ติดกระเบื้องถ้าหนูลูบอ่ะ ระบายไปเลยค่อยสะบัดออกเอา
ห้องน้ำมัน
หนูเอามือทับไว้ <coughs>
แต่วันนี้น้ำปั่นมา
ค่ะ
แต่วันนี้พ่อไปร้านหนูดีใจ สี
อืม
อันนี้สี พิงค์ อันนี้มันไม่มีที่ระบายแล้วว่า